เจอกันอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เข้าแปลงมานานนะครับ ก็มื้อนี้จะพามาเบิ่งอ่า การจัดการแปลงเนาะนะครับหญ้าเนเปียร์ เพิ่งได้สองเดือนนะครับ อ่ะบ่แม่นสองเดือน เกือบเกือบสองเดือนเนาะนะครับ วัชพืชมันขึ้นนะครับ ก็ พอดีฝนมันทิ้งช่วงสองอาทิตย์นะครับรถสามารถลงแปลงได้ ก็พี่เบาก็ เอารถไถลงเลยครับบ่อยากพ่นยานะครับ เพราะว่า ถ้าซื้อยายาฆ่าหญ้ามานี่เปลืองเงินนะครับ เปลืองเงินหลายนะครับ แต่ยาก็ดีข้อดีก็คือสามารถคุ้มได้ คุ้มได้หลายเดือนนะครับ แต่บ่าวขวัญใจก็เลือกที่ที่บ่ใส่ยายาฆ่าหญ้านะครับ ใส่เป็นผานพรวนสิบสองจานเขาลองแท้นะครับ เพื่อให้ดิน เพื่อให้ดินมันร่วนนะครับ อ่า เพื่อให้ดินเรื่องสองนะครับ เพื่อให้หญ้าหญ้าเน่าครับหญ้าพวกนี้เน่าก็เป็นปุ๋ยนะครับ อ่า เป็นวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับของพี่บ่าวนะครับ แต่อาจจะ เสียค่าน้ำมันนะครับ เสียค่า อ่า สึกหรอของเครื่องจักรนะครับก็บ่เป็นหยังครับเรามีเครื่องจักรเราก็ต้องใส่นะครับ อ่า ก็คิดว่ากำจัดวัชพืชรอบนี้แล้วก็น่า น้องก็น่าจะคุ้มกันแล้วก็หญ้าก็สิเกิดเกิดน้อยครับเอาโอเคครับ เครื่องจักรกำลังมา เดี๋ยวพามาเบิ่งผานครับ ผานสิบสองจานนะครับ ง่ายๆง่ายๆ ทำเกษตรเครื่องมือต้องครบนะ ถึงจะถึงจะไปต่อได้นะครับ หลักการง่ายๆครับ อืม หญ้าความสูงบ่เกินเมตรยี่สิบเขาได้สบายครับรถแปดสิบแรงครับ เนี่ยเลยสะอาดสะอาด เฮ็ดเกษตรบ่ต้องเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายๆครับ มันก็สิง่ายครับเฮ็ดยากมันก็ยากนะครับ อ่า ลดการ ใช้ยากำจัดวัชพืชนะ แต่เราเพิ่ม วิธีการ เกษตรกรรมเข้าไปนะครับ อืม แปลงนี้ก็เดี๋ยวอีกสองเดือนก็เก็บเกี่ยวครับ ผลผลิตครับ เป็นตอแรกก็สิเบิ่งว่าห่างในจังหน่อยครับน้องเพิ่งไปตอแรกเดี๋ยวตอสองตอสามนี่ หนาตึ๊บครับบ่ต้องห่วงเลยหนาตึ๊บเลย อย่าได้เปลี่ยนนะครับ มีขายตลอดทั้งปีนะครับ นะ อ่าโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ